จะจดจะอะไรเข้ามาก็ได้ นะขอร้องอย่าทำไม่ได้แค่นั้นแหละพอ นะคราวที่แล้วขนาดบอกนะ บางคนนะเหมือนอาจารย์เนี่ย2 คะแนนอาจารย์ยังต้องเจียดให้เลยนะ มีคนได้เต็มอยู่ 2-3 คน นะแต่ก็8-9ก็มีหลายคน นะได้8-9 คะแนนก็หลายคน แต่มันควรจะได้เต็มอ่ะ นะ อ่ะฟังข้อสอบ สมมุติว่าโรงงานแห่งหนึ่ง มีมลพิษทางอากาศ เอาแค่ particle นะคะ มีอนุภาคหลากหลายขนาดในโรงงาน ที่เขาต้องการบำบัด ก่อนที่จะปล่อยออกไป ให้นักศึกษาแนะนำอุปกรณ์ ที่เหมาะสมในการ control particle นะพร้อมทั้งอธิบาย กระบวนการทำงาน และประสิทธิภาพ มาให้เข้าใจ เพราะฉะนั้นตอบ2 บรรทัดไม่ให้คะแนนละถือว่าบอกล่วงหน้าแล้ว นะ พอนึกออกไหม เมื่อกี้ก็สรุปให้แล้วนั่นน่ะ ถ้าใครตั้งใจฟัง นะเมื่อกี้สรุปให้แล้วว่า คุณจะต้องมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะ ห้ามบอกไว้ก่อนห้ามเด็ดขาดเลยว่า มาเขียนหมดทุกตัว นะมาเขียนหมดทุกตัวจำไม่ได้ ไม่ใช่คุณมาลอก มาส่ง แต่ให้คุณคิดว่ามันควรจะเอาอะไร ก่อนตามด้วยอะไร เหตุผลเพราะอะไร นะให้เหตุผลมาด้วย โอเคไหมยากไหม ยากปะ ไม่ยากเลย นะ10 คะแนนเนี่ยควรจะได้ น้อยที่สุดก็ควรจะได้สัก9นะไม่ต้องไปแบ่งหามเลยนะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ตั้งใจนะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยนะ55 คนเนี่ยต้องได้แล้วนะ เดี๋ยวกลุ่มนี้ถ้าไม่ได้นะ เรียกมาเรียงคิวเลย หักคะแนน โอเคไหมใครอยากจะถามอะไร ถามมา พูดเร็วไหมพยายาม ช้าๆช้าๆแล้ว เดี๋ยวอาจารย์เช็คชื่อเช็คเร็วๆเลยเดี๋ยวกลุ่ม ที่เข้าทีหลังอ่ะ มาเข้าทีหลังอีก นะพอเช็คชื่อเสร็จครบหมดทุกที นะ อ่ะณัฐธนิชา
มาค่ะ
เบญญาภา